สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดียามแลงนะคะ วันนี้ก็มีงานลำนะคะสามท่านนะคะ ผ่านปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ พอลำเสร็จเราก็จะไปสวดมนต์ให้กับ FC นะคะ มีปุ๊มีน้องหมิวแล้วก็แม่ดานะคะ วันนี้ ห้าโมงนะคะ แต่ว่ามืดไวจังนะคะพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแล้วนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
อิมินา สักกาเรนะชยะชยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังปฏิทิเมนะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชยะชยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังปฏิทิเมนะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชยะชยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังปฏิทิเมนะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ ไปด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
ดาวเปิดให้นะ ต้องไปโดนเล็บติดช่องนี้จะของ อุ้ยโดนแล้ว ไม่ไม่อันนั้นหรอกไฟมันบาดเล็บมันบาด
น้องหมีตัวเล็กอยู่กลาง
อยู่กลางนั่นแหละ
เอาแล้วมา สี่ช่องห่างกันสองช่องนะคะผม
เดี๋ยวขยับมาทางแม่นี่ ขยับมากลางองค์ปู่ขยับมาอีก โอเค โอเค โอเคแม่ดาก็ได้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เออ โอ้ย เห็นหน้าแล้วง่วงเลย
แอนแล้วลืมไอ้นี้ออก ลืมอัสแลนออก
เอาออกทำไม
ฮะ
เอาออกทำไม
เพื่อทันตกเอาออกไปตั้งอาทิตย์หนึ่งแล้ว
จริงบอกเอาไม่รู้
คุณพาจะขึ้นมาหาใครแล้วนะ
นี้ก็มีรำแก้บนนะครับผมสาม ชุด สีกรมท่านะฮะแล้วก็ เสื้อขาวนะเราไม่ได้เห็นรำสีชุดนี้มานานแล้วนะครับผมนะนางรำก็มีแต่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ นี่นะฮะนี่ก็ คุณสุวิมลนะครับผมนะฮะ นี่ก็คุณทิติรัตน์นะครับผมแล้วก็คุณจันเพ็งนะฮะ คุณจันเพ็งยิ้มหน่อยครับคุณจันเพ็งไม่ค่อยยิ้มเลยอ่ะ
ไม่ได้
โอ้แสงข้างหลังก็สวยด้วยนะคุณผู้ชม แสงสีฟ้านะฮะ
หนาว พระนี่ไม่ใช่คนที่รำสนุกที่สุด ก็แต่ก็ม้วนโหดอ่ะ
ม่วนโคตร
อืม
เยอะเกินไปมั้ย
แบบว่า
เยอะเยอะ
เหมือนเออเหมือนรำแล้วเยอะเลย
ถ้าเป็นที่
สิบนิ้ววันทาขอขมาต่อหน้า องค์ปู่ พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา ขอในว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดียามเย็น ระหว่างเรามีรถปริศนาเข้ามาพื้นที่ มาถึงแล้วนะคะ วันนี้เราจะมี เอ่อ ทาง ผู้ใหญ่นะคะบ้านสองเสียมา ร่วมนะสวดมนต์ให้กับ เอฟ ซี พร้อม ยูทูบ นะคะวันนี้ด้วยนะคะ วันนี้เราใส่ชุดสีขาวนะ เอฟ ซี นะ
ทำไมโทรศัพท์เขาดับทุกเครื่องเลยเนาะ
คือมาเปิดไฟ เอาขยับไปอ่ะโอเคคือเราค่อยๆขยับมาทาง ถ้าขยับมันจะพอ
ตอนนี้ก็
เปิดไฟหอ
ชาวบ้านจากบ้านสรศรีก็เดินทางมาถึงแล้ว
ขยับจากแถวใหม่นะ แบบเราเริ่มมาเรื่อยๆเราเราขยับ
วันนี้ก็เป็นวัน
อ๋อมันจะตกเฟรม
แก้บนศาลหน้าใหม่
เราอยู่ตรงนี้แต่แรก
สวด
ไม่ได้มันจะตกเฟรมแม่เขาจะเข้าไม่ได้
แก้บน
แม่
สวด
ป้าดายิ่งเข้าใกล้หนู จะตกเฟรมไม่เราอยู่ตรงนี้แต่แรก
ในยูทูบ ก็มาถวาย
โอ้พี่แอน
ตัวแทนบ้านสรศรี นำน้ำมันโดยผู้ใหญ่ดา คุณนิตยาแล้วก็ชาวบ้าน ห้าคน รวมเป็นสิบคนมาสวดมนต์แก้บนให้กับ เอฟ ซี จากที่เราเคยเห็นแต่การ ลอยมังกรแก้บน หรือการถวายพญานาคถวายบายศรีพญานาคแก้บน ถวายผลไม้แก้บนแต่วันนี้ เป็น มิติใหม่ครั้งแรกที่เกิดขึ้น ที่ลานหลวงปู่นะก็จะมีการ สวดมนต์เพื่อแก้บน ก็จะมีทั้ง การเตรียม ดอกบัว ดอกบัว
คืออะไรแม่ดูชื่ออะไร
ส่วน
เอาจะพูดเอาอีกแล้ว
การรำแก้บนวันนี้ก็ถือว่าเป็นการปรับ
ปะอะไรนะไม่ใช่ปากไม่ใช่หรอ
ให้มีความสวยงามเหมาะสม กับสถานการณ์ ก็คือการนุ่งผ้าโทนสีขาว สีคราม สีน้ำเงิน
อะไรอลังกาไม่ใช่ดิ
เพื่อเป็นการน้อมถวายอาลัยแด่
อะไรอ่ะ
สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ลุงเจ๊ก็เลยบอกอลังกางานศพ อะไรยา
ผู้ใหญ่บ้านก็มาแล้ว
เอาละไม่ใช่อลังกา นั่นไงแม่พาหนูหลงเลย
มี ยูทูบนะครับผม ส่วนวันสวดนี้เราเริ่มภาพตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราเริ่มกลางตำรา กลางหนังสือ
พี่เราขึ้นไลฟ์สดได้ไหมไม่ได้
ได้ไลฟ์สดได้เลย
ลำกี่เพลงแล้วคะเนี่ย
จบแล้ว
เพลงสุดท้ายเนี่ย
ปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลงคลอน โอ้ยน้อใจฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวเอาปาน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนคองส่งเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอย่างหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่อยๆเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งฟอสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอนสุดท้าย
คุณอะไรนะอาริยา อาริยา ใช่ไหมก็ได้ อาริยา อาริยา ขอบคุณค่ะ ก็ขอให้คุณอริยานะคะ จงมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนานะคะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สาธุนะคะ
ตาอเวราโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรสัพเพสัตตาอัพยาปัชชาโหนตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันสัพเพสัตตาอนิคาโหนตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์สัพเพสัตตาสุขี อัตานังปริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดสัพเพสัตตาสัพพทุกขาปมุจจันตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงพ้นจากความทุกข์ทั้งมวลสัพเพสัตตารัตสัมปติโตมาติกันชันตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้พลากจากสมบัติอันตนได้แล้วสัพเพสัตตากัมมัสสกากัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารณา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังสาริสันติกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสันติ จะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป จะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป สัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวราสุข
ชีวิโน
ขอให้สัตว์ทั้งหลาย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่
เป็นสุขทุกเมื่อเทอญ
ก
กะตังปุญญังพลังไมหัง
สัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงได้เสวยผลบุญ ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วย
กายวา
จาใจแล้วนั้นเถิดสาธุ
ใจ
เดี๋ยวเปิดมานานนี้ครับ มีงาน นี่นี่กลับมานะ สองว่าสอง
หน้าไหนคะ
สองห้าเจ็ดครับ
สองห้าเจ็ด
ครับ พร้อมกันเลยครับ
สองห้าเจ็ดที่เดิม
อุทิศอุทิศส่วนกุศลนะครับ ครับคำสุดท้าย
เอ๊ะทำไม
ดีป่ะ
อ๋อเห็นแล้ว
สองห้าเจ็ด คำอุทิศส่วนกุศล
พร้อมกันนะครับสุดท้ายนะ ขอเดชะ
ขอเดชะ
ตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมงานกันทั้งหลาย
มีส่วนใดใน
กุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทุกท่านเถิดสาธุ กราบ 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 โอ้ข้างหน้าต้องซ้อมเลยนะพี่
อ่ะเดี๋ยวหันไปไปขอบคุณขอบคุณด้วย
แม่อะไรนะ
ก็ ก็ขอบขอบคุณคุณแม่นะคะ
แม่แสงจันทร์จันทแสงนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณแม่แสงจันทร์แสงแสงที่มา ให้พวกเรานะคะได้
เป็นตัวแทนเนาะของคุณแม่
เป็นตัวแทนคุณแม่
สวดมนต์แก้บนให้คุณแม่นะครับ
นำสวด
นำสวดนะคะก็ขอให้แม่จงสุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้คุณแม่ ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองนะคะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
สาธุครับคุณแม่ครับ
ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
อ่ะทางนี้นะคะ ขอบคุณคุณแม่นะคะกล้องยายอยู่
กล้องยายอยู่ไหน
อยู่นี่
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ อ้าวเก็บเก็บเก็บนะสมุดโอ้โหดู
ดูไปไม่ได้วันเข้า
จบลงแล้วนะฮะสำหรับการสวดมนต์ขอพรนะฮะสวดมนต์แก้บนครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่ลานองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะ
หมอลำคณะใหม่นะพี่
อืม
วันนี้ก็ขอขอบคุณ
ขอบคุณเอฟ ซี
ค่
ทาง
ทุกท่านนะคะ
ะ
ข้างหน้ารับรองว่า
ขอบคุณค่
ผู้นำชุมชน
ผู้ใหญ่
เพราะกว่า
ะ
นะฮะ
นี้ครับ ครับขอบคุณครับ
ผู้ใหญ่ปานบ้านสวนนะฮะ
ค่ะขอบคุณพี่ยายป้าน
ค่ะขอบคุณนะ
พร้อมทีมนางรำ
ปานำ
คะขอบคุณผู้ใหญ่ปาน
มาขึ้นข้างบนเลยครับ
ร่วมนำสวดนะครับ
นะคะ
ปานำ
ผม
จ้ะ
สวด
ครับ
ขอบคุณนะคะ
จ้ะอ่ะสำหรับไลฟ์นี้ก็ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ
สาธุสาธ
สวัสดีค่ะ
ุ
ขอบคุณแอดมินทุกท่านด้วยนะคะ
ก็ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัย
นั่นแหละเขียนเขียนเลย
คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ
ก็ขอให้สิ่งนั้นพลันสำเร็จพลันสำเร็จด้วยเถิด สาธุ สาธุ